แนะนำหนังใน Disney Plus นะ ก็จะเป็นเอ่อเรื่อง The Strain นะ S T R A I N The Strain นะ ก็จะเป็น feel แบบหนังผีดิบ อะไรอย่างเงี้ยดูดเลือดเชื่อฉันว่ามันโอเคเลยนะ มีตั้งสี่ซีซั่น แล้วหนังมันสนุกอ่ะ ฉันว่ามันสนุกมากเลยอ่ะ ฉันยกให้เป็นหนังที่แบบ ฉันชอบอันดับต้นๆเลยนะ The Strain นะ ก็คือเรื่องมันก็จะเป็นประมาณ เธอสังเกตไหมว่าทำไมมันมีแต่หนังผีดิบ ผีดิบ ผีดิบ ดูดเลือด เธอ คือคือเขาอ่ะพยายามจะสปอยความจริงมาให้เรารู้มากๆเลยเรื่อง จับเด็กไป เออ แล้วก็ มันถึงมีรถตู้จับเด็กสมัยก่อนไง เขาจับเด็กไปทำอะไรล่ะ พวกเขา ดื่มเลือดจาก เด็ก ที่เขาเอาไปทำให้กลัวก่อนอ่ะ อันนี้คือความจริงนะ เออ แต่พวกเธอจะไม่มีทางได้เห็นเรื่องพวกนี้ใน mainstream ในสื่อหลัก อีพวกสื่อหลักเชื่ออะไรไม่ได้หรอกเธอ มัน มันตอแหลหมดนะพูดตามตรงมันตอแหลตอแหล อืม แค่นั้นแหละ มันตอแหลจริง สื่อหลักอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พวกผู้บริหารประเทศชาติอยู่นี้ พวกชีอยู่บนสุด พวกชีอยู่บนสุด ไม่มีใครทำอะไรได้นะคะ ถ้าเราทั้งโลกไม่ช่วยกันตื่นรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกนอกโลกหรือว่าอะไรก็ตามเธอ จริงๆอ่ะ กระเทยอ่ะ มันสามารถจะจะเปลี่ยนเป็นร่างผู้หญิงได้เลยด้วยซ้ำนะ ทั้งๆที่ร่างเนี้ย มันสามารถโคลนได้ มันสามารถสร้างใหม่ได้ แม้กระทั่งมดลูกเนี่ย กระเทย กระเทยอยากมีมดลูกก็ทำได้ มันเป็นเทคโนโลยีของต่างดาว มันมีตั้งนานแล้วค่ะ มันมีตั้งนานแล้ว แต่พวกเราไม่มีสิทธิ์ได้ใช้หรอก พวกเราก็เนี่ย ขับเวฟแซด ขับเวฟห้างๆ ขับมอไซค์ห้างๆ ขับมอไซค์เติมน้ำมันอะไปตลอดชาติ เธอเชื่อไหมว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยนะ ถ้าเราตื่น ถ้าเรามาไล่อีพวกเนี้ยออกไปอ่ะ เออ รถตู้จับเด็กในสมัยก่อน มันก็เห็นไหม มันก็จับ มันจับไปจริงๆ เขาชอบไปดูดเลือด ค่อนข้างที่จะโรคจิตนิดนึงอ่ะ คนพวกเนี้ย เออ โรคจิตอำมหิต แล้วก็เขาสามารถกำจัดคนได้โดยที่เขาไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ก็อีคน คือคนที่เธอเห็นในสื่อหรือว่าในอะไรเงี้ย มันเป็นแค่ตัวละครที่ อ่ะ โอเค อีคิมจองอึนมึงไปประเทศเกาหลีเหนือนะ มึงก็ไปทำความวุ่นวายนะ อี อีปูติน อีปูตินนั่นก็เป็นร่างโคลน โคลนแล้วโคลนอีก อีไบเดนก็โคลนแล้วโคลนอีก เห็นไหมเธอเห็นร่างโคลนไหม มันโคลนได้เป็นคนจริงๆเลยนะ แล้วจริงๆนะกระเทยอ่ะ ถ้าอยากเป็นผู้หญิงอ่ะ ถ้ามันได้เทคโนโลยีนี้นะ มันมีเทคโนโลยีนี้อยู่ในโลกนี่แหละ แต่ไม่มีทางได้ใช้หรอก เพราะว่าพวกเราโดนเอาเงินล่ามโซ่ไว้ แล้วก็โดน นี่แหละ อยู่อยู่อย่างเงี้ย อยู่สภาพอย่างเงี้ย ถ้าพวกเธอไม่ยอมตื่น เธอก็อยู่อย่างเงี้ย อยู่จนๆ อยู่โง่ๆ อยู่งั้นนะ เออ นะคะ เรื่องเอ่อการบริจาคเลือด เธอว่าการบริจาคเลือดนี่มัน มันเป็นการทำเพื่อเอาบุญกุศลจริงๆเหรอ จริงๆเหรอเธอเชื่ออย่างนั้นเหรอ เออเธอเชื่ออย่างนั้นเหรอว่าการที่เราบริจาคเลือดเนี่ยเลือดมันถูกเอาไปใช้ใน มันก็อาจจะเอาถูกไปใช้บ้างในทางที่ดี แต่กูก็เห็นบริจาคมาเป็นชาติแล้วไม่รู้ขาดแคลนเหี้ยอะไรนักหนา เข้าใจยังกูเห็นบริจาคมาร้อยปีแล้วมั้งก็ยังขาดแคลนต้องการเลือดต้องการแล้วเลือดเอาเลือดคนที่ไปบริจาคตั้งเยอะเอาไปทำอะไรคะ เอาไปทำอะไร เออถ้าไม่เอาไปทำอะไรที่มันพิสดารน่ะ พวกชีนะ บูชายัญโคตรจะอำมหิตเลยนี่คือความจริงนะ ความจริงเลยเนี่ยอีพวกที่ผู้ ผู้ผู้นำประเทศที่มันโรคจิตเนี่ยมันเป็นแค่ลูกน้องด้วยซ้ำเหนือกว่านั้นน่ะเป็นพวกมนุษย์ต่างดาวหมดแล้วค่ะแม่ เธอคิดเหรอว่าโลกนี้มันจะแบบ มีอุ้ยอีคิมจองอึนใหญ่ที่สุดอี นายกทรัมป์ไบเดนใหญ่ที่สุดไม่มันเป็นแค่ตัวละคร มันเป็นแค่ตัวละครมันเป็นแค่ตัวละครมันไม่เคยมีหรอกนะเลือกตั้งประชาธิปไตยมันไม่มีมันตอแหลมันตอแหลหมดทุกเรื่องเลยนะเข้าใจปะ เออ บริจาคเลือดบริจาคเป็นชาติมันก็ยังบริจาคอยู่อย่างนั้นน่ะ มันเอาเลือดไปทำอะไรล่ะเออเนี่ยอีหนังพวกผีดิบผี ผีดิบอะไรเงี้ยที่แบบ เธออีหนังเรื่อง The Strain น่ะมันมันทำเหมือนจริงมากเลยนะและอีหนัง The Strain เนี่ยฉันชอบจนฉันกลับมาดูรอบสองเนี่ย ก็เป็นเหมือนกับพวกผีดิบไปเลยคือมันทำออกมาเหมือนจริงมากเลยคือความจริงก็คือพวกอีพวกที่มนุษย์ต่างดาวหรือว่าอีลูกครึ่งมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเธอสังเกตลูกตามันนี่ไงฉันเคยเห็นในใน อินสตาแกรม มันมันเป็นร้านสักคิ้วแล้วมันมีลูกค้าคนหนึ่งอ่ะเป็นร้านสักคิ้วนะของฝรั่งอ่ะ ตาเป็นจิ้งเหลนเลยอีดอกไม่ได้ เป็นผู้ชายอ่ะตาเป็นจิ้งเหลนตามึงเคยเห็นตากิ้งก่าตาแบบ เออตาตัวเงินตัวทองอ่ะที่ตามันเป็นสี่เหลี่ยมตามันเป็นวงรีอย่างเงี้ยเออตามันมันจะเป็นอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตาพวกมันจะเป็นอย่างเงี้ย แหลมๆอย่างเงี้ยเหมือนตากิ้งก่าอุ้ยอยากกูเห็นปุ๊บ กูไปคอมเมนต์เลยอุ้ยเหมือนเหมือน reptilian ลูกตามากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคลิปนั้นก็หายไปเลย และอีหนังเรื่อง The Strain เนี่ยคือมันทำมาเหมือนมากนะคือมันอ่ะมันทำไปเลยว่าพวกนั้นนะเวลากระพริบตานะกระพริบตาปุ๊บลูกตามันจะเป็นตาจิ้งเหลนแล้วมันก็ค่อยกลับมาเป็นตาคนมันจะต้องดูเวลากระพริบตาเออ ลูกหลานเขาก็เต็มไปหมดก็เนี่ยที่เขาแต่งงานกันเองอ่ะเธอก็ดูเอาว่ามีครอบครัวไหนแต่งงานกันเอง ทุกเธอรู้ใช่ไหมว่าครอบครัวไหนที่แต่งงานกันเอง ญาติญาติแต่งงานกันเองเพื่อที่จะดำรงรักษาพวกลูกครึ่งมนุษย์ต่างดาวไว้งี้ทำไมงั้นเขาจะแต่งงานเองทำไมเขาไม่มาปนเปื้อกับอีพวกมนุษย์ชั้นต่ำหรอกเขาไม่เขาไม่อยากเอาสายเลือดของเขามาปนเปื้อกับมนุษย์ชั้นต่ำเขาก็ต้องแต่งงานเอาญาติกับญาติมาแต่งงานกันเองอืม แล้วพวกลูกหลานเขานะเป็นใหญ่เป็นโตหมดหมดเลยเป็นใหญ่เป็นโตคือเป็นเจ้าคนนายคนเป็นเจ้าประเทศเลยอ่ะ อีพวกคิมจองอึนอะไรเงี้ยมันก็เป็นแค่ตัวละคร อ่าอะไรนะผู้นำของจีนอะไรนะ เออนั่นแหละก็เป็นแค่ตัวละครที่เขาแสดงขึ้นมา เหนือกว่านั้นนะเธอมันเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วคือ ไม่งั้นนะถ้ามันไม่มีคนที่เก่งจริงคอยคุมอยู่นะไม่งั้นมันตีกันเองนานแล้วถ้ามันแบบแบบเนี้ยแต่จริงๆเห็นไหมไม่มีใครกล้าที่จะลุกมาเลย เพราะว่า มันมีเจ้านายใหญ่คือเขาครองโลกนี้ได้มาตั้งนานแล้วไงเธอเขาครองมาได้ตั้งนานแล้วอะเออ เวลากระพริบตาหน้าตาเป็นจิ้งเหลนเลยหนังในเนี้ย อู้เหมือนจริงมาก มึงบริจาคเลือดให้ตายอีกร้อยปีก็ยังรับบริจาคอยู่แล้วเขาเอาเลือดไปทำอะไรล่ะคะ แล้วรถตู้จับเด็กเอาเด็กไปทำอะไรเนี่ยมันบอกในหนังหมดเลยเนี่ยในหนังเนี่ยมันบอกว่า คลอดลูกนะเอาเด็กไปเอาเด็กทารกไปดูดเลือด ไปทำให้กลัวแล้วพอมันกลัวเสร็จปุ๊บเนี่ย ร่างกายนะกลัวจนสุดขีดจนเกือบ เกือบจะสติหลุดแล้วอ่ะร่างกายมันจะหลั่งสารอะดรีนาโครมเข้าไปในกระแสเลือดแล้วก็จะดูดกิน ซาดิสมึงซาดิสมากซาดิสแบบโคตรจะซาดิสเลยอ่ะ นี่แหละค่ะความจริง กระเทยกระเทย กระเทยอยากมีมดลูกมันเป็นไปได้มึงไม่เห็นเหรอเขาโคลนหมามาแล้วหมาเขาก็โคลนจริงๆมันโคลนมาได้ตั้งนานแล้วนะพวกทหารนาซีเนี่ยที่เขามีทหารนาซีที่มัน ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวที่มันทำไมมึงหาทหารมาได้เยอะจังเป็นล้านคนมันโคลนค่ะ เขามันถึงทำหนังเรื่อง Star Wars สงครามโคลนขึ้นมาบอกความจริงพวกเราไง เออ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่โคลนหมา หมาเอาศพหมาไปโคลนออกมาเป็นตัวหมา หมาตัวใหม่ นะคะ มัน มันโคลนคนได้ตั้งนานแล้วเธอมันโคลนได้ตั้งนานแต่ทำมาเป็นตอแหลว่าผิดจริยธรรมเธอไม่ต้องไปเชื่ออะไรพวกวิชากงวิชาการอะไรมันมานะเพราะมันเป็น องค์กรที่ตอแหลตอแหลมันนี่มันไม่มีความจริงเลยความจริงมัน นั่นแหละอืมนะคะตามนั้นอย่าลืมไปดู The Strange นะคะเธอจะได้รู้ว่าทำไมทำไมแม่งชอบทำหนังดูดเลือด อะไรเงี้ยเออรถตู้จับเด็กกูก็เคยโดนยายบอกว่าทำไมรถตู้จับเด็กจับไปทำอะไร อ๋อ ซาดิสชอบกินเลือดเด็กอะไรอย่างนี้